ต่อจากนี้ไปพักเก้าไกลจะทำงานในฐานะพักฝ่ายคา้านโดยเราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกทุกเสียงของพี่น้องประชาชนที่มอบให้กับพักเก้าไกลต้องมีความหมายวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า การเลือกนายกและมนตรีในวันนี้และการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้มิได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งพักเก้าไกลขอ,อย้ำว่าการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้มิใช่การสลายขั้วความขัดแยง้งโดยเอาวาระของประชาชนและวาระของประเทศเป็นตัวตั้ง แต่นี่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจให้กับระบบการเมืองที่คณะรัฐประหารเมื่อปี2557พยายามที่จะสถาปนาขึ้นเป็นการทำลายความหวังความศรัทธาและอำนาจของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยแน่นอน ต่อจากนี้ไปพักเก้าไกลจะทำงานในฐานะพักฝ่ายคา้านโดยเราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกทุกเสียงของพี่น้องประชาชนที่มอบให้กับพักเก้าไกลต้องมีความหมายผู้แทนรัษดรของพักเก้าไกลทุกคนจะทำงานอย่างสุดความสามารถทั้งในด้านการตรวจสอบฝ่ายบริหาร ทั้งในด้านการผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าทั้งในด้านการผลักดันวาระของประชาชนผ่านกลไกลต่างๆของสภารวมทั้งการทำงานกับประชาชนนอกสภาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมร่วมกันอย่างไม่ท้อถอยแม้ในวันนี้ผู้มีอำนาจจะพยายามทำให้อำนาจของประชาชน ไม่มีความหมายแต่พักเก้าวไกลยังยืนอยู่ข้างประชาชนอย่างมั่นคง